บทที่ห้า ป๋ายอมแพ้ ถึงหอแล้วก็อย่าลืมโทรบอกไอ้ทันมันด้วยเดี๋ยวจะหาว่าป๋าไม่ดูแลแขกให้ เสียงทุ้มดังแทรกความเงียบขึ้นมา ขณะยานพาหนะคันหรูแล่นทะยานตามหลังรถรักษาความปลอดภัยไปไม่ห่าง ทามเหลือบมองเจ้าของร่างบอบบางที่ส่งยิ้มสดใส ปราศจากร่องรอยป่วยไข้ดังเช่นเมื่อวาน นึกขุ่นเคืองกับใบหน้ายิ้มระรื่นอารมณ์ดีนั่นเหลือเกิน เธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่เมื่อเช้านี้ระหว่างทั้งคู่เฉียดใกล้คำว่ากินที่นับหนึ่งเคยให้นิยามเอาไว้เมื่อคราวก่อน จริงอยู่ว่าไทม์สามารถยับยั้งอารมณ์เอาไว้ได้และทุกอย่างจบลงแค่จูบ หากแต่เป็นจุมพิษแรกของนับหนึ่งที่เขาเองรู้สึกภูมิใจอยู่ลึกๆและเจ้าตัวเองก็ออกอาการติดอกติดใจยังไม่เก็บอาการถึงขนาดร้องขออีกครั้ง ดูเอาเถอะแม่คุณ ถ้าไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนจะกล้าร้องขอตรงไปตรงมาและหามห้าวได้เท่านับหนึ่งมาก่อน แล้วดูทำท่าเข้า มองเขาด้วยสายตาแบบนั้นหมายความว่าอย่างไรกัน เธอจะรู้บ้างไหมว่าแก้มป่องนิดๆกับดวงตากลมแป๋วใสซื่อของเธอทำให้เขาใจสั่นแทบเสียการควบคุมทุกครั้ง ถ้าไม่อาจมองแววตาระริกไหวกลมโตนั้นได้นานกว่านี้นัก เขากระแอมเสียงดังเพื่อเตือนสตินับหนึ่ง เพ่งสายตาดุและขยับออกห่างให้มีช่องว่างมากขึ้น เพราะตอนนี้ดูเหมือนกลิ่นหอมอ่อนๆจากกายหญิงสาว ใครจะเล่นงานเขาอีกทาง ความมากวัยของตัวเองไม่ช่วยให้เขามีแรงต้านทานได้เลย เกิดอะไรขึ้นกับไทม์กันแน่ เขาพยายามไม่เอาตัวเองเข้าไปใกล้เพื่อรักษาสถานะตนเองให้คงอยู่ณคำว่าพ่อเพื่อน แต่ดูเหมือนยากเต็มทีเมื่อเหตุการณ์กินกันมาแล้วครั้งหนึ่ง และเกือบจะได้กิน กันอีกครั้งเมื่อเช้านี้ นับหนึ่งเมื่อได้รับสายตาดุและเสียงกระแอมจากไทม์ เธอสะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะกระพริบตาหลายครั้ง เมื่อนึกได้ว่าตนเผลอจ้องมองริมฝีปากมีเสน่ห์ของไทม์ นานไปหน่อย แม้ก็แค่แอบมองนิดหน่อย ทำเป็นห่วงตัว สองพ่อลูกนี่นิสัยเหมือนกันจริงๆ เอิด ฮะเดี๋ยวหนึ่งโทรบอกไอ้ทันเอง รีบเอ่ยออกไปพลางยกมือเสยผมแก้เก้อกับการเผลอมองหน้าอีกฝ่าย เหลือบมองท่าทางไว้ตัวของไทม์แล้วก็แอบเบ้ปากนิดๆจะหวงตัวอะไรปานนั้น ป๋าฮะ ไม่ต้องทำท่ารังเกียจกันขนาดนั้นก็ได้ รู้หรอกว่าหนึ่งทำประวัติป๋าเสีย อย่างว่าแหละนะ ถูกทอมจับกิน ใครได้ยินคงหัวเราะเนอะ พูดไปพลางก็ทำท่าเห็นใจ พร้อมกับฝ่ามือเล็กวางลงบนท่อนขาแข็งแรง แล้วตบเบาๆเราให้กำลังใจ ทางด้านคนฟังสะดุ้งตกใจกับถ้อยคำที่ได้ยิน ถึงกับพูดไม่ออก และนั่นยิ่งย้ำความเข้าใจนับหนึ่งไปอีกว่า ไทม์รังเกียจไม่อยากเข้าใกล้เธอ สาวหล่อส่ายหน้าเซ็งในอารมณ์ก่อนจะยิ้มน้อยๆ แต่เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ป๋าก็ต้องทำใจดี ถูกไหม นับหนึ่งพยายามปลอบใจไทม์เพราะสำหรับไทม์มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้ยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้ การพลาดท่าเสียทีให้เธอซึ่งเป็นสาวทอมบอย แน่นอนว่าไม่มีผู้ชายคนไหนจะรู้สึกดี อันนี้นับหนึ่งทราบดี และรู้สึกเห็นใจไทม์จริงๆ แต่ไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว เธอย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ก็ต้องบอกตัวเองและไทม์ให้ลืมๆมันไปเสียดีกว่า เพราะต่างคนก็จำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ทั้งคู่ นับหนึ่ง ไทม์กดเสียงต่ำ พลางก้มลงมองมือเล็กบนต้นขา เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ ขาดคำ เขาก็รีบขยับขาเข้าหาตัวอย่างรวดเร็ว พยายามบังคับจังหวะหายใจให้สม่ำเสมอ ด้วยความยากลำบาก สูดหายใจแรง เพื่อสกัดกั้นอาการสั่นเทาใต้เหนือผ้า บริเวณที่ถูกสัมผัส ไทม์บอกตรงๆว่า เขาฟังคำพูดนับหนึ่งไม่รู้เรื่อง อะไรคือเสียประวัติ อะไรคือถูกจับกิน เขาไม่สน เพราะตอนนี้มือเธอกำลังทำเขาปั่นป่วน โหยป๋า อะไรจะห่วงขนาดนี้ล่ะ โอเคโอเค รู้แล้วว่าห่วง จับนี้จับหน่อยไม่ได้เลยนะสองพ่อลูกเนี่ย นี่คงไม่พูดเหมือนกันอีกนะว่า จะเก็บไว้ให้สาวๆน่ะ นับหนึ่งรีบชักมือกลับ ปากเล็กยังบ่นอุบอิบไปเรื่อย ป๋าไม่ได้รังเกียจหนึ่ง แต่ ไทม์กำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้รังเกียจ แต่เสียงห้าวเล็กดังขัดขึ้นซะก่อน เอาเถอะเอาเถอะ รังเกียจหรือไม่รังเกียจหนึ่งไม่สนใจหรอก แล้วเรื่องจะให้หนึ่งไปฝึกงานกับป๋า หนึ่งขอตัดสินใจก่อนได้ไหมฮะ คือพรุ่งนี้หนึ่งมีนัดสัมภาษณ์งานสองที่ อยากรอดูผลก่อนว่าจะยังไง นับหนึ่งโบกมือตัดบท เมื่อเห็นว่าไม่ใช่อะไรที่น่าเอามาคิดให้รกสมอง เพราะมีเรื่องสำคัญกว่าต้องคุยกับไทม์ ธันวาเพื่อนของเธอเคยบอกเอาไว้ว่า หากยังไม่มีบริษัทไหนตอบรับเข้าทำงาน ขอให้นับหนึ่งไปฝึกงานกับป๋าไทม์ก่อน เพราะบริษัทกำลังอยู่ในช่วงขยายงาน อีกทั้งธันวาก็ยังบอกอีกว่าฝากนับหนึ่งกับไทม์เอาไว้แล้ว และเมื่อเช้าขณะนั่งรับประทานอาหารร่วมกับไทม์อีกฝ่ายก็เอ่ยปากด้วยตัวเองให้นับหนึ่งเข้าไปทำงานที่บริษัทได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วนับหนึ่งรู้สึกขอบคุณสองพ่อลูกที่ให้โอกาสเธอ แต่ด้วยความที่นับหนึ่งต้องการพิสูจน์ฝีมือตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของใคร เรื่องนี้หนึ่งต้องบอกเจ้าทันเพราะมันเป็นคนจัดการ และไอ้การชอบพูดขัดผู้ใหญ่แบบนี้นะ มันเสียมารยาท จะรอให้ป๋าพูดจบก่อนไม่ได้หรือไง ถามนึกขัดใจ กับความไม่รู้มารยาทของนับหนึ่ง เอ่ยตำหนิออกไปตรงๆไม่สนใจเสียงถอนหายใจกับอาการทำหน้าตูมตอบกลับมาของเธอแม้แต่น้อย เพราะเขาถือว่าตนอายุมากกว่ามีสิทธิ์ชี้แนะ หากเห็นความไม่ควร และอีกอย่างหนึ่งนะ เวลาพูดกับผู้ใหญ่ลงท้ายประโยคให้มันเรียบร้อยหน่อย ป๋าอายุมากกว่าหนึ่งตั้งเท่าไหร่มาพูดฮะฮะอยู่ได้ คนอายุมากขึงตาดุทันทีเมื่อเห็นกลีบปากเล็ก เตรียมอ้าพร้อมจะค้าน ยังไม่ทันขาดคำจะพูดแทรกอีกแล้วฟังให้จบก่อนแล้วอยากจะพูดอะไรค่อยพูด แถมกำชับเสียงเข้มท่าทางของเขาจริงจังจนนับหนึ่งคอย่นรีบหลบสายตา แต่ยังไม่วายส่งเสียงพึมพำให้ได้ยิน ซึ่งสร้างความเหนื่อยใจให้ทามไม่น้อย บ่นเป็นตาแก่ไปได้อะไรนักหนาก็ไม่รู้ เสียงเล็กบ่นอู้อี้กับตัวเองพลางเหลือบสายตามองออกไปนอกตัวรถ ทำทีเป็นตั้งใจฟังเพื่อยุติคำบ่น หารู้ไม่ว่าคำพูดของเธอนั้นกำลังสร้างอารมณ์เดือดดาลให้คู่สนทนาไม่น้อย และเมื่อแววเสียงอุบอิบดังเข้าหู เขาก็แทบอยากจะพุ่งตัวเข้าหาและบีบคอเล็กๆนั่นเสียเหลือเกิน กับความไม่กลัวใครของอีกฝ่าย เขาอายุมากกว่าเธอก็จริงแต่ยังไม่แก่ขนาดนั้นนะ อย่าเด็กบ้านี่ เราเป็นผู้หญิงต้องพูดคะขาให้มันติดปาก โตแล้วเรียนจบแล้วต้องเข้าไปอยู่ในสังคมกับคนอีกมาก ไม่ใช่เด็กๆอยากจะทำอะไรตามใจก็ทำได้เข้าใจไหม ทามยังว่าต่อแม้ในใจจะเดือดปุดๆกับใบหน้าลอยไปลอยมารับรู้ราวประชดนั่น เด็กคนนี้กวนประสาทเขาไม่แพ้เจ้าลูกชายตัวดีเลยจริงๆ ไม่แปลกใจว่าทำไมธันวากับนับหนึ่งถึงคบหากันสนิทสนมได้ เพราะนิสัยยียวนกวนอารมณ์เหมือนกันแบบนี้นี่เอง ค่ะ เสียงห้าวเล็กถูกลากยาวตอบรับ พร้อมกับใบหน้าเรียวยื่นมาใกล้คนกำลังอบรมสั่งสอน ก่อนจะฉีกยิ้มยียวนและทำหน้ายิ้มระรื่นไม่ได้ทุกข์ร้อนกับสิ่งที่ไทม์ตำหนิเลยสักนิด ไทม์ถอนหายใจเฮือกระงับอารมณ์ก่อนจะส่ายหน้า ไม่สนใจความกวนประสาทของนับหนึ่ง เมื่อนึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้อีกเรื่อง แล้วไอ้ความอยากรู้อยากลองของหนึ่งมันอันตรายมากนะ รู้ไหมว่าผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทุกคน และถ้าเมื่อเช้าป๋ายั้งตัวเองไม่ได้ หนึ่งจะเป็นยังไงรู้หรือเปล่า เราก็ได้กินกันอีกเหมือนคืนนั้นไงไม่เห็นต้องถามเลยใครๆก็รู้ทั้งนั้นแหละเรื่องแบบนี้ คนถูกสอนยังต่อพาซื่อกวนอารมณ์ที่เริ่มจะนิ่งของไทม์ให้กลับมาคุกรุ่นอีกรอบ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเรายังเด็กอยู่มากนะนับหนึ่งอย่าคิดเป็นเรื่องสนุก คนได้ฟังถึงกับหน้ายุ่งลืมความมารยาทงามไปสิ้น ร้องถามออกไปด้วยความเคยชิน เอา้า ก็เมื่อกี้ป๋าบอกเองว่าหนึ่งโตแล้วตอนนี้มาบอกว่ายังเด็ก ตกลงหนึ่งโตแล้วหรือยังเด็กป๋าเอาให้แน่สักอย่างดิ เมื่อเห็นไทม์นิ่งอึ้งจึงรีบพูดต่อด้วยสีหน้าทะเลนไม่คลาย แต่ที่แน่สุดๆหนึ่งน่ะโตแล้วเพราะถ้าไม่โตป๋าคงไม่จูบหนึ่งหรอกจริงไหม ว่าจบก็ยักคิ้วหยิ่ยวนส่งเสียงหัวเราะพอใจกับสีหน้าแดงก่ำของไทม์ ป๋าไม่ได้พูดเล่นนะนับหนึ่งอย่าไปทำแบบนี้กับผู้ชายคนไหนอีกมันอันตราย ไทม์พยายามควบคุมอารมณ์ไม่ให้เกรี้ยวกราดตามแรงยั่วของนับหนึ่ง และคลี่ยิ้มมุมปากเมื่อเห็นเธอเริ่มตั้งใจกับสิ่งที่เขากำลังพูด ฮะเอ้ยค่ะ รีบแก้ทันทีเมื่อเห็นไทม์ขึงตาดุใส่ นับหนึ่งสูดหายใจยาวทำสีหน้าจริงจัง รับรู้ความหมายห่วงใยจากถ้อยคำต่างๆของไทม์ หนึ่งก็เพิ่งเคยลองกับป่านี่แหละไม่ได้ไปลองกับใครที่ไหนหรอกค่ะ นับหนึ่งรับรู้ความหวังดีของไทม์อันที่จริงเธอไม่ได้กล้าบ้าบิ่นอะไรมากมายนักหรอก ที่กล้าอยากรู้อยากลองเมื่อเช้านี้ก็เป็นเพราะ เธอรู้สึกไว้ใจไทม์ ซึ่งก็บอกตัวเองไม่ได้ว่าทำไมถึงไว้ใจมากขนาดที่มองข้ามความอันตรายที่ไทม์กำลังเตือนอยู่ขณะนี้ อืม ไทม์กระแอมรับในลำคอด้วยความประหลาดใจกับท่าทีจำนนง่ายๆของนับหนึ่ง ดวงตาแพรวๆก่อนหน้านี้ ถูกแทนที่ด้วยความจริงจังไม่มีอาการสนุกสนานให้เห็น ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องของนับหนึ่งซึ่งไทม์เพิ่งเห็นว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กเหลวไหล เวลาเป็นงานเป็นการนับหนึ่งจะปรับตัวเข้าสู่โหมดจริงจังอย่างรวดเร็ว ซึ่งตนรู้สึกพอใจและคลายความกังวลลงไปมาก แล้วแน่ใจแน่นะว่าไม่มีไข้แล้ว ไทม์เปลี่ยนเรื่องถามถึงอาการป่วยเพราะเห็นว่านับหนึ่งเข้าใจสิ่งที่เขาพูดเมื่อครู่แล้ว ค่ะไม่มีอาการแล้วป่าไม่ต้องห่วง อ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่งยังไม่ได้บอกป๋า คือเมื่อวานนี้ก่อนไปมหาลัยหนึ่งแวะซื้อยาคุมฉุกเฉินกินทันเวลา รับรองว่าไม่มีเรื่องผิดพลาดอะไรแน่นอนป่าสบายใจได้ค่ะ เสียงห้าวเล็กเป็นงานเป็นการกว่าที่เคยเพราะนับหนึ่งก็เพิ่งนึกได้ว่าตนยังไม่ได้พูดเรื่องเหตุการณ์คืนนั้นแบบจริงจังกับไทม์เลย มัวแต่วุ่นวายกับเรื่องราวมากมาย ถือโอกาสพูดให้จบเสียเลยดีกว่าเพราะดูจากการจราจรแล้วคงอีกนานกว่าจะถึงหอพักของเธอ เออ ก็ดีแล้ว เมื่อได้ยินแบบนั้น ไทม์เองก็บอกไม่ถูกว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสพูดถึงและดูเหมือนนับหนึ่งก็คงรู้สึกกระอักกระอ่วนไม่ต่างกัน แม้เธอไม่ได้แสดงออกแต่ไทม์ก็คาดว่าอย่างน้อยนับหนึ่งคงเสียใจกับเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย ป๋ายินดีรับผิดชอบนะ หนุ่มใหญ่หลุดคำพูดออกไปอย่างไม่รู้ตัวและรู้สึกโล่งใจเมื่อได้พูดคำนี้ ฮะรับผิดชอบ ป๋าจะรับผิดชอบอะไรไม่ต้องค่ะ คนได้ฟังร้องเสียงหลงกับคำว่ารับผิดชอบยกมือโบกไปมาสั่นหน้าจนผมกระจาย นับหนึ่งไม่คิดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ระหว่างเธอและไทม์จะต้องมีใครมารับผิดชอบอะไรเพราะต่างคนก็ต่างเมา และเธอคิดว่านี่คือบทเรียนราคาแพงของการดื่มเหล้า ก็สมควรแล้ว แต่แอบเจ็บใจที่จำอะไรไม่ได้นี่สิ เสียดายตรงนี้เสียดายจริงๆถ้าหนึ่งคิดว่าไม่ต้องก็ไม่เป็นไร ป๋าจะคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วกัน ถึงยังไงป๋าก็ขอโทษที่ปล่อยให้เรื่องมันเลยเถิดแบบนั้น หนุ่มใหญ่กล่าวด้วยความรู้สึกผิดจริงๆ แม้ปากจะเอ่ยขอโทษและรู้สึกผิด แต่เหตุใดภายในใจลึกๆของไทม์กลับไม่รู้สึกดังนั้นเลยสักนิด ตรงข้ามเมื่อคิดว่าสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ตนก็ยังยืนยันจะเดินเข้าสู่เปลวไฟอันร้อนแรงที่เห็นอยู่ตรงหน้าด้วยความเต็มใจ ช่างมันเถอะค่ะหนึ่งก็จำอะไรไม่ได้ นับหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังไม่ได้ติดใจกับเรื่องนี้นัก เมื่อเห็นไทม์ยังทำสีหน้าเคร่งเครียดจึงเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงยียวนตามเคย น่าเสียดายเนอะ ว่าเสร็จก็ยักคิ้วกลัวหัวเราะเมื่อเห็นไทม์สะบัดดวงตาดุใส่ แถมยังยื่นมือเคาะเบาๆลงบนหน้าผากมนเป็นการลงโทษด้วย เรานี่ทำไมทะลึ่งแบบนี้นะ ธามบ่นแต่ไม่จริงจังอะไรนัก เพราะเสียงหัวเราะกังวานสนุกสนาน และอาการยกมือลูบหน้าผาก พร้อมคำพูดโวยวายว่าเจ็บเหลือเกินของนับหนึ่ง สร้างรอยยิ้มให้กับหนุ่มใหญ่ผู้เคร่งขรึมได้